ครับวันนี้ก็กลับมาอยู่เกม Minecraft นะครับในเวอร์ชัน 0.13.1 Alpha ครับจากโมจัง ID นะครับโอเคบอกหมดเลย ก็วันนี้ผมก็จะมาลองเล่นเป็นโหมด Survival นะครับเป็นโหมดของเอาตัวรอดนะครับถ้าบอกใครก็คงจะรู้นะครับโอเค ตั้งชื่อ world ว่าเป็น world คา world อะไรวะ เอาเป็นชื่อ โอ้มีสาวน้อยโอ้ไม่เกี่ยวแล้ว โอเคเอาเป็นโลก JoEy แล้วกันโอเคชื่อฉันทำเลย ส่วน Creative ก็เป็นได้เลยส่วน Seed ก็เป็น Summon นะครับ โอเค 3 2 1 let's go โอ้มีสาวน้อย ดูป่านี่สิ <laughs> โอเคตัดไม้ ตัดไม้แป๊บตัดไม้แป๊บ ก็ ชนะเพิ่งเปิดนะครับ ลองคลิปไปเมื่อวาน2คลิปเลย โอเค ตัดแป๊บ ที่ไม่มีอะไรพูดนี่ก็เพราะว่า ไม่มีอะไรพูดนะครับ <laughs> โอเค วันนี้กะว่าจะสร้างบ้านแบบ ไฮเทคไฮเทคนิดนึงนะครับ ไฮเทคอะ แบบเล็กๆไง <laughs> ตัดไม้ ตัดไม้โอ้โห ตัดไม้ ตัดอีกตัดอีกเอาประมาณ40กว่าชิ้น แล้วก็ไปคราฟไหม คราฟ40 40คูณ4 40คูณ4ได้ เท่าไหร่วะ <laughs> มาชิ้นแล้วโอเค ตัดไม้ตัดไม้ โอ้ เหนื่อยมากเลย โอเค พูดอะไรวะ โอเคตัดไม้18ชิ้นละ โอ้โหด้านนั้น ป่าทึบเลยเว้ย โอ้ นี่มัน ไม่สาวน้อย ดูมาดมันวิ่งสิ ถ้าผมลองฆ่ามัน มันก็จะมีเนื้อกับขนให้ผมดีๆนี่เอง เราจะลองฆ่ามันแบบเงียบ ลองเข้าไปกัน เอ้ย <laughs> ลองเข้าไปด้านหลังมัน แล้วก็ กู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  ซัดแม่ง เรียบร้อย โอ้โห เราก็ได้ขนมาดีๆนี่เอง โอ้ นั่นมันลูกหมานี่นะ อะไรเนี่ย โอ้ เจ้าหมาน้อย ดูที่มันมองผมสิ มันเหมือนลูกหมานี่ดีนี่เอง ถ้าผมฆ่ามัน มันคงวิ่งมากัดผมแน่ ผมจะไม่ยุ่งกับมัน ผมจะไปสร้างบ้านต่อ โอเค เลอะเทอะกันมามากพอละ ไม้ ตัดไม้ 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 โอ้โห ตอนนี้ทรัพยากร ดีเนาะ ขนาดต้นไม้ยังเยอะเลย โอ้ย ไอหมูป่ะ ไอ้สิบหาย ตัดไม้ ตัดอีกนิดหนึ่งนะครับ ก็ค่อยไปสร้างบ้านกัน หมดต้นนี้แล้วมั้ง โอเค โอเค เฮ้ย ไม้ไม่เหมือนกันเว้ย ไม้ <laughs> ไม่เหมือนกันเว้ย ดูไม่ได้เลย โอเค ตัด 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 ตัดอีก 5แล้ว 6แล้ว 7แล้ว โอเค ผมคราฟขวานมาตัดดีกว่า มันคงจะเร็วกว่าเนาะ โอเค นี่ แล้วก็นี่นะครับ ตั้ง ปะ ปั๊บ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  โอเค ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บปั๊บ เอ้ยเอ้ย ไม้ ไม้ อ๋อ นี่นี่ ปั๊บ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  yes sir แล้วก็ เอ้า เฮ้ย เดี๋ยว โอเค ปั๊บ ปั๊บ ครับ crafting table แล้วก็ครับ shader แล้วก็ วาง วาง เก็บของแป๊บ วันนี้จะได้บ้านไหมวะ เก็บ เก็บ โอเค เฮ้ย โอเค โอเค ขวัญ ไป โอ้ย อยากแหลกนิดนึงครับ โอเค ตัด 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 โอ้ เร็วขึ้นดีเลย ครับ ขวานมา ตั้งงานก็ดีเชียว เราจะสร้างบ้านแบบ เรียบง่ายนะครับ แคมทะเล มันค่อยสะดวกในการ ทำอะไรนะครับ ในอนาคต ตายละ เงียบเนาะ <laughs> ตัดพอแล้วมั้ง โอเคแค่นี้ก็พอก่อนเดี๋ยว มันค่ำแล้วซอมบี้มันจะมา เอาเป็นบ้านชายทะเลแล้วกันนะ ตัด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  ปึ๊บโอเค ปึ๊บ yes sir เฮ้ยเดี๋ยว ผมจะเอาเข้าไปทำมะพร้าวอะไรวะ ผมจะสร้างเป็นบ้านแบบ เล็กๆๆนะครับ อยู่ได้คนเดียวนะครับ ก็ผมเล่นคนเดียวเนาะ <laughs> เอาเป็นแถวนี้แล้วกัน อันนี้ อึ๊บ โอ้ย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 บาบาบา งั้นผมจะเร่งเวลาเลยนะครับ
Let's go. Oh. The way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Get sexy, girl, get sexy. Yeah, yeah. I heard it's your birthday. Grab a drink if you're thirsty. I can see that you need an OG that can do you the best in the worst way. Pop it like a go-go. Drop it like a low-low. What's that? It's the GoPro, so I can watch that back. HD slow-mo. I don't care if it's the first date. I'll take you back to my place. We can skip first base, 'cause a player like me tryna slide into home plate. Clap, clap, make it clap. Lights on, lights off, make it clap. Yeah, make it clap. My name ain't Santa, but she's sitting on my lap. Oh, the way that you pop, girl, makes me go crazy. Show me what you got, girl. You can be my new thing. The way that you move makes me go crazy. Pick it up now, drop, girl. You can be my new thing.
โอเค ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับบ้านของผมนะครับ เอาไว้ part ต่อไปผมจะลองขยายบ้านแล้วก็ทำฟาร์มอะไรงั้นอย่างนี้นะครับ ส่วน part นี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ